นะครับ
ครับ
ตอนนี้อันดับ1สูญเสียให้กับ กั๊กของโต๋ ศักดิ์สิทธิ์ครับ
โอ้โหนะฮะจนได้จริงๆนะฮะหลังจากที่เขาขอแรงเชียร์
ครับ ครับ
นะครับในช่วงของ Seed 8 8 8 ไปนะฮะก็ต้องบอกเลยว่าหลังจากนั้นก็คือกระแสก็คือค่อยๆไต่ขึ้นมาใช้เวลานะฮะก็ถือว่า3สัปดาห์
อ๋อ ก็ใช้เวลานะ ครับ
นะครับเกือบเดือนเลยทีเดียวนะฮะก็ถือว่ากลับมาครั้งนี้ก็สมบูรณ์แบบ
หลายครั้งผมก็สงสัยนะว่าคือคุณโตเนี่ยแฟนคลับเขาเยอะมากนะเขาถือว่าเป็นหนึ่งหนุ่มที่โอ้โหสาวๆรักฝันถึงหลายๆอย่างเลยอะ
นะครับ เยอะมาก จะไปโกอินเตอร์แล้วด้วย
ใช่เหรอทำไมฮะ
นะฮะ จะไปทำโปรเจกต์นะฮะเห็นรู้สึกว่าจะไปร่วม
อ๋อเหรอครับ
featuring กันด้วยหรือว่าทำโปรเจกต์อะไรสักอย่างเกี่ยวกับทางไต้หวัน
อ๋อ
นะครับลองติดตามดูแล้วกัน
เพราะเขาไปเรียนที่นั่นอยู่ตั้งนานแล้วนะฮะ
ฝึกพูดจีนด้วย
ครับผม
ล่าสุดเองก็แอบพูดจีนมารายการด้วยนะฮะเดี๋ยวรอดูนะฮะว่าจะเป็นยังไงแล้วกันนะฮะสัปดาห์หน้ายังคงอยู่อันดับหนึ่งอยู่หรือเปล่า
เอาเหรอฮะ เอ้ยก็น่าจะไม่รู้เหมือนกันแต่ต้องติดตามนะฮะ
ยังไม่รู้เหมือนกันต้องติดตามนะฮะ
เราก็ถือว่าให้กำลังใจศิลปินทุกคนนะครับที่อยู่ในชาร์ตนี้นะครับถึงแม้จะมีขึ้นมีลงบ้างนะครับผมเชื่อว่าทุกเพลงเป็นเพลงคุณภาพทั้งนั้นแหละ
ครับผม ถูกต้องนะฮะ
นะฮะที่อยู่ในชาร์ตของเราครับ
ครับผมตอนนี้ไปฟัง3เพลงนี้กันก่อนนะฮะแล้วก็ยินดีด้วยนะฮะกับชาร์ตทั้งหมดนะฮะที่อยู่ในเพลงที่อยู่ทั้งหมดที่อยู่ในชาร์ตหมดชาร์ตที่อยู่ในเพลงนะครับ
ครับ Who are you?
Seat number 1.
เธอก็ได้แต่กักตลอดสม่ำเสมอตลอด ไม่ยอมให้ฉันได้เดินจากเธอไปไหน